สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับตอง Tongio Food นะครับช่องเราก็เป็นช่องสำหรับมือใหม่หัดทำอาหารนะครับไม่จำเป็นจะต้องเก่งไม่จำเป็นจะต้องเรียนเชฟนะครับแค่ดูคลิปของเราก็ทำอาหารตามกันได้ง่ายเลยนะครับ
Okay.
ช่วงที่ผ่านๆมานะครับในหลายๆคลิปผมก็จะพยายามทำเมนูขนมหวานนะครับจนสภาพผมตอนนี้ก็อ้วนมากเลยนะครับก็จะพยายาม diet อยู่นะครับตอนนี้วันนี้เราก็เลยอยากจะเสนอเมนูที่ค่อนข้าง healthy นะครับที่ทำมาจากอกไก่นั่นเองครับเมนูง่ายๆที่เราจะมาทำกันในวันนี้ก็คืออกไก่ผัดพริกไทยดำนั่นเอง อย่างที่บอกนะครับเมนูเกี่ยวกับอกไก่เนี่ยเหมือนจะง่ายแต่ว่ามันก็มีวิธีการทำให้มันอร่อยอยู่นะครับเรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะครับอกไก่ครับผมหมักมาแล้วนะครับอันนี้พริกสามสีแล้วก็หัวหอมครับหั่นเป็นเต๋าพอดีคำ ในส่วนของเครื่องตำที่ผมจะเอาไปผัดทำซอสนะครับก็จะมีกระเทียมมีพริกนะครับวันนี้ผมเป็นพริกจินดาแต่ว่าจะใช้แค่นิดเดียวนะครับแล้วก็รากผักชีนะครับเดี๋ยวจะเอามาตำรวมกัน ที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นพริกไทยดำเม็ดนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปคั่วก่อนแล้วค่อยเอามาทำซอสนะครับผักแต่งตกแต่งตอนจบนะครับเพิ่มความหอมก็คือจะเป็นต้นหอมกับ พริกไทยเม็ดนะครับเล็กน้อยนะครับพริกไทยอ่อน แค่นี้เองครับเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก่อนไปดูวิธีทำกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะครับไปดูวิธีทำกันเลยผมจะคั่วไฟอ่อนนะครับให้เม็ดพริกไทยดำเราตึงซะก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาไป บดนะครับ ให้เขากลิ่นหอมก่อนการคั่วเนี่ยก็จะเป็นการทำให้เขาหอมนะครับแล้วก็เป็นการฆ่าเชื้อไปในตัวด้วยนะครับสำหรับเมล็ดพริกไทยเนี่ยนะครับ ร้อนๆตึงๆแล้วเราก็เอาไปบดต่อเลยไป เดี๋ยวผมจะเอาไปบดในครกนะครับ ไม่ต้องแตกแบบละเอียดนะครับ ผมอยากจะให้ มีความ เห็นเป็นเม็ดๆอยู่ โอเคครับให้เขาแตกเม็ดประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะพักเอาไว้ก่อนแล้วก็ไปทำเครื่องผัดกันนะครับ ตำเครื่องผัดกันต่อนะครับใช้ครกเดิมก็จะมีรากผักชีกับพริกนะครับลงไปเลย ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่พริกเยอะหน่อยนะครับแต่เมนูนี้เนี่ยไม่ต้องเผ็ดมากเลยนะครับมันแค่ เอาเผ็ดนิดๆก็พอนะครับเพราะว่าเราจะใช้ความเผ็ดฉุนของพริกไทยดำเป็นตัวชูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะใส่กระเทียมต่อเลย เทียมครับ โขลกเลย ก็ประมาณนี้นะครับ จะเป็นเครื่องผัดนะครับ เอาไว้ผัดตอนผัดไก่นะครับ มาถึงขั้นตอนการทำอกไก่นะครับ อกไก่เนี่ยผมหมักเอาไว้แล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อที่จะทำให้มันนุ่มในเมนูผัดนะครับ ปกติแล้วเนี่ยครัวจีนเนี่ยเขาจะใช้วิธีการเอาไปเหยาน้ำมันนะครับ ก็คือการหั่นให้เป็นชิ้นที่เราต้องการ แล้วก็เอาไปเหมือนกับคล้ายๆกับทอดเร็วๆในในน้ำมันที่เขาร้อนๆนะครับ ระหว่างการที่เขาไปอยู่ในน้ำมันเนี่ยผิวเขาเนี่ยเขาก็จะเคลือบไม่ให้ความชุ่มชื้นของตัวไก่หรือตัวเนื้อสัตว์ที่เขาลงไปเนี่ยมันออกมาระหว่างการผัดนะครับ ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่จะทำให้ไก่นุ่มนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะทำเป็นเมนูลดความอ้วนใช่ไหมครับ ผมจะไม่ได้ใช้การเหยาน้ำมันนะครับ ผมจะใช้การเซียเหมือนการทำสเต็กนะครับ ให้เขาเนี่ยสุกบริเวณที่เป็นผิวของเขาก่อนนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนทำสเต็กเลยนะครับ แล้วค่อยเก็บเขาไว้ให้พักเขาไว้ให้เย็นนะครับ แล้วก็ค่อยหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแล้วค่อยเอาไปผัดนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเอาไก่แบบนี้เป็นอกไก่ที่ยังไม่ผ่านการเหยาหรือการเซียเลยเนี่ยเอาไปลงปุ๊บใช่ไหมครับ ระหว่างกว่าจะผัดให้เขาสุกเนี่ยครับ บริเวณผิวของตัวไก่เนี่ยมันก็จะคายน้ำออกมาก็จะมีโอกาสให้เวลาไก่สุกแล้วเนี่ยมันมีความแห้งได้นะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ วิธีเหยาน้ำมันเดี๋ยวไว้วันหลังคลิปไหนผมทำให้ดูนะครับ แต่วันนี้จะเอาไปเซียแบบสเต็กก่อนนะครับ ไปดูกันเลย ผมจะเทน้ำมันไปในกระทะก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะใช้น้ำมันเดียวกันเนี้ยในการผัดไก่เลย รอน้ำมันร้อนสักนิดนึงนะครับ เอาไก่ลงเลยนะครับ เราใช้ไฟแรงได้นะครับ เราไม่ต้องเอ่อกลัวว่าเขาจะไม่สุกตรงกลางนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจให้เขาสุกในขั้นตอนนี้อยู่แล้วนะครับ เราแค่จะเคลือบผิวเขาเอาไว้ให้มีความชุ่มฉ่ำเท่านั้นเองโอเคครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นเลยครับเหมือนทำสเต็กนะครับ ผมจะพักเขาให้เย็นตัวก่อนนะครับ เพื่อให้น้ำที่อยู่ในเซลล์เขาเนี่ยกลับเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อความชุ่มฉ่ำแล้วค่อยเอาไปทำอาหารกันครับ ระหว่างที่เรารอพักไก่ให้เขาเย็นตัวมาทำซอสกันนะครับ ผมจะมีพริกไทยดำที่เตรียมไว้นะครับ เทซอสหอยนางรมไปเลยซีอิ๊วขาวครับ ซอสปรุงรสนะครับเล็กน้อย แล้วก็ซอสพริกไทยดำต้องมีความหวานนิดนึงนะครับผมจะใส่น้ำตาลไปด้วย คราวนี้คนให้เข้ากันแล้วก็ชิมครับว่าขาดรสอะไร แล้วก็เติมนะครับ เอาที่เราชอบเลย ดูดีมาก ผมจะเพิ่มสีด้วยซีอิ๊วดำหวานนะครับเล็กน้อย เพิ่มความหวานให้กับเขาด้วย อืม อร่อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปหั่นไก่กันครับ นี่ครับเรามาหั่นไก่เป็นชิ้นตามต้องการของเรานะครับ นี่ฮะโอ้ใกล้สุกแล้วนี่ อ่าก็ยังมีความชมพูอยู่นะครับเราพอเราเอาไปผัดในกระทะเนี่ยเขาก็จะได้สุกพอดีนะครับไม่แห้งเกินไป เราจะใช้เวลาในการผัดแป๊บเดียวให้เขาสุกพอดีเลยนะครับ เนี่ยยังแดงอยู่นะครับตรงนี้เห็นไหม เนี่ยครับอันนี้จะเป็นส่วนที่สุกใช่ไหมครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับ แล้วเราก็จะความชุ่มฉ่ำมันก็จะยังยังยังอยู่ในตัวไก่นะครับ แต่ถ้าเราเอาไปผัด ในกระทะเลยเนี่ยมันก็มีโอกาสที่น้ำของไก่เนี่ยมันจะไหลออกมานะครับ โอเคครับเราก็พร้อมที่จะผัดกันแล้ว โอเคครับผมจะใช้กระทะใบเดิมที่เซียไก่นะครับเหลือน้ำมันอยู่เล็กน้อย ผมเอาพริกตำนะครับลงไป ถ้าใครไม่ชอบเปลือกกระเทียมเอาเปลือกกระเทียมออกก็ได้นะครับแต่ผมอยากจะ เก็บเขาไว้ ในนี้ก็จะมีรากผักชีนะครับพริกเล็กน้อยแล้วก็กระเทียมนะครับ โอเคครับผัดกันเลยใส่ไก่ ใส่ซอสที่เตรียมไว้ครับ ใส่ผักไปเลย คราวนี้เร่งไฟแล้วก็ผัดเลยครับ ผมจะใส่น้ำล้างถ้วยซอสไปหน่อยนะครับ ให้เขาร้อนได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็เร่งไฟผัดต่อเลย อืม สีสวยนะครับ ผักสามสีของเรา เดี๋ยวตัวน้ำที่ใส่ไปเนี่ย มันจะทำให้พวกผักเนี่ยเขานิ่มเร็วนะครับ แล้วน้ำเขาก็จะระเหยไปก็จะเหลือแค่ซอสที่เข้มข้นนะครับ เหมือนเดิม ลงเลย ขาดไม่ได้นะครับ เหล้าจีน ต้องมีเพิ่มความหอมแบบภัตตาคารนะครับ ใส่ไปเลย หืม ใส่ปุ๊บกลิ่นมาปั๊บ อุ้ย <laughs> โอเค โห หอมเลยครับ เหล้าจีนของเรา โอเคครับ เรียบร้อย ดับไฟแล้วก็ใส่พริกไทยขาวลงไปโรยเลย โอ้ น่ากินมาก เดี๋ยวเสิร์ฟกันครับ ถึงเวลาชิมกันแล้วนะครับ อกไก่ผัดพริกไทยดำของเรานะครับ เดี๋ยวเอาเฉพาะไก่ก่อน ควันขึ้นอย่างนี้ เข้าปากไปเลยสิครับ อื้อหือ ไก่นุ่มมากๆครับเพื่อนๆ แล้วก็มีกลิ่นของซอสนะครับ มีความหอมของซอสของเราที่เราปรุงแล้วก็ชิมมานะครับ แล้วก็มีความเป็นกลิ่นพริกไทยดำอย่างชัดเจน แล้วก็มีกลิ่นของเหล้าจีนนิดๆนะครับ เพิ่มความเป็นภัตตาคารจีนให้กับอาหารทุกจานเลย อะไรก็ตามนะครับ ถ้าผัดแล้วใส่เหล้าจีนเนี่ย อาหารเหลาแน่นอน อร่อย เดี๋ยวคราวนี้จะกินพร้อมกับผักเพื่อนๆของเขานะครับ พริก สีแดง เลยครับ อื้อหือ อืม อร่อยมากๆเลยเพื่อนๆ เวลากินคู่กับตัวหัวหอมหรือว่าตัวตัวพริกสามสีเข้าไป มันก็จะเพิ่มความหวานเข้ามาอีกนะครับ มีความหวานความเผ็ดแบบเผ็ดร้อน โดยเฉพาะความนุ่มของไก่เนี่ยสุดยอดมากเลยครับ แหมเปิดร้านดีกว่าไหมอย่างนี้ อร่อยจริงๆครับเพื่อนๆลองทำตามดูครับ วิธีนี้ไก่เราไม่แห้งแน่นอนครับ แล้วก็ซอสเราก็ปรุงมาเข้มข้นนะครับ ดูสีสัน อร่อยจริงๆครับ อยากให้เพื่อนๆลองกินครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ วิธีการทำอาหารง่ายๆแบบ Tongio Food นะครับ ถ้าเรารู้หลักนะครับ รู้วิธีการเคล็ดลับบางอย่าง แล้วก็ขั้นตอนบางอย่างเนี่ย เราก็จะสามารถทำให้รสชาติของวัตถุดิบหลัก หรือว่าซอสของเราหรือว่าอาหารที่เราทำเนี่ยอร่อยได้ง่าย ๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบวิธีการทำอาหารแบบ Tongio Food แล้วแล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ แล้วก็ให้เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยได้เห็นคลิปของ Tongio Food กันต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปกินแล้วก็ไปออกกำลังกายลดความอ้วนก่อนนะครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในร่างผอมนะครับ